สวัสดีค่ะ วันนี้งานติดตั้งของเราอยู่ที่บ้านคุณพอนะคะ ทุ่งกลมตาลหมันพื้นที่พัทยาค่ะ จะเป็นงานประตู ยู พี วี ซี สามชุดนะคะ เป็นรูปแบบบานเปิดแล้วก็บานตาย ก็ตัวนี้จะเป็นสเปคกระจกสองชั้นนะคะ แผ่นนอกเป็นกระจกยูโรเกร แผ่นในเป็นกระจกใส งานตัวนี้จะเป็นงานที่รื้ออลูมิเนียมออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตู ยู พี วี ซี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานหลังจากเสร็จสิ้นกันนะคะ ตัวนั้นเป็นชุดประตูอลูมิเนียมเดิมนะคะ ที่ช่างของเรารื้อออกเมื่อเช้านะคะ บ้านลูกค้าก็จะเป็นบ้านสไตล์บ้านรีสอร์ทนะคะ สวยงามนะคะ อยู่ในช่วงกำลังรีโนเวทแล้วก็ตกแต่งใหม่ค่ะอันนี้แผ่นใหญ่เลยนะคะ
ไอ้ตะเกียบกับที่มันมีนะ
นี้เป็นการใส่กระจกนะคะ หลังจากที่เราขึ้นเฟรมแล้วเราก็ใส่กระจก ถ้าแผ่นใหญ่ก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ถ้าแผ่นใหญ่และหนัก ก็คือต้องเข้ากระจกทีหลังเพื่อความปลอดภัยด้วยในการขนส่งตัวนี้หนักมากเลยนะคะ กระจกสองชั้น double glass เนาะ นี่คืออมุมมองของกระจกยูโรเกรนะคะ แผ่นนอก แผ่นในเป็นกระจกใสธรรมดา จะมุมมองประมาณนี้เลย ก็คือถ้ามองไกลๆก็จะไม่เห็นข้างในในตอนกลางวันนะคะ แต่ถ้ากลางคืนเปิดไฟก็เห็นเหมือนเดิมนะคะ แต่มันก็จะช่วยในการกรองแสงแล้วก็กรองความร้อนที่จะเข้าบ้านนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยล่ะค่ะ ยิ่งเป็นกระจกสองชั้นด้วย คุณสมบัติก็คือกันเสียงกันความร้อนได้ดีมาก ที่ลูกค้าต่างชาติหรือว่าคนไทยเราเลือกใช้นะคะ นั่นเป็นงานชุดเดิมนะคะ ยังไม่ได้รื้อ อันนี้ลูกค้าติดติดเป็นประตูก่อนสามชุดวันนี้ อันนี้แผ่นใหญ่มากโอเค สำเร็จ งานติดตั้งเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ เก็บรายละเอียดทำความสะอาดนอกใน ทำความสะอาดนะคะ ภายนอกภายใน อันนี้เป็น บานตายผสมกับบานเปิดนะคะ เป็นกระจกสองชั้น ตัวนี้จะมีมุ้งด้วยค่ะ มุ้งกันยุงที่เป็นมุ้งแบบบานบาน มุ้งจีบค่ะ ลูกค้าใช้งานสะดวก เก็บข้างๆแบบนี้ เดี๋ยวดูงานภายนอกนะคะ ตัวนี้จุดล็อกก็เป็น multi-lock เหมือนเดิมค่ะ ดูตำแหน่งล็อกนะคะ นี่นะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ตรงนี้ ห้าหกเจ็ดก็คือแทบจะรอบบานแล้วนะคะ เนี่ยงานเป็น กระจก double glass ค่ะสองชั้นกันเสียงกันความร้อน เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ งานก็เก็บขอบกำลังเก็บความสะอาดเรียบร้อยนะคะ กำลังเก็บงานอยู่ ตัวล็อกจะเป็นกึ่ง auto นะคะนี่ค่ะเวลาเราล็อกเข้ามาอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าต้องการล็อกแบบรอบบานทั้งหมดก็สับขึ้นแบบนี้ค่ะ มันก็จะแน่นหนามากตัวนี้ ตัวนี้เป็นการล็อกนะคะ แวววาวสวยงามไม่เป็นสนิม มือจับค่ะกุญแจที่เราให้ในชุดนะคะก็คือ มีสามดอก เดี๋ยวทำความสะอาดอีกหน่อยนะคะช่างเราก็กำลังเก็บงานความสะอาด ภายนอกนะคะ เดี๋ยวดูรอบนะคะ ก็เดินก็ค่อนข้างต้องระวังหน่อยเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ อันนี้เป็นบานตายขนาดใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวไซส์เดี๋ยวไซส์จะใส่ให้ในคลิปนะคะกระจกยูโรเกร ช่างของเราก็เก็บขอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ที่เป็นรอยแคลกรอยแตกเล็กๆอะไรพวกเนี้ย เก็บงานเรียบร้อยค่ะสวยงาม เนี่ยพอทำงานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะให้ลูกค้ามาเช็คงานนะคะ
สนามรบผม
ช่วยกันเก็บรายละเอียดนะคะให้สวยงามแล้วก็เก็บกวาดพื้นที่ เก็บรายละเอียด เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บ ความสะอาดพื้นอะไรให้เรียบร้อยก่อนส่งงานลูกค้าค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ งานประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี ของบริษัท LMK UPVC ค่ะ